ข้านี่แหละจะรวยที่สุดในโลก ตอนที่ 16 <laughs> เคียนเฟยเฟย ติดตามแล้ว ความฮอต 174 เมียว เอ้ย <laughs> เกิดเรื่องน่าสมเพชอีกแล้ว โง่จริงๆเลย ทุกวันก็ไม่มีคนดู สงสัยคืนนี้ก็ไม่ได้ของขวัญอีกแล้วมั้ง ไลฟ์ที่ไม่มีคนดูแบบเนี้ย รีบๆปิดไปซะ ทุกคนรีบไปดูกลัวมีกัน เขาเริ่มถอดเสื้อผ้าแล้ว ไปไลฟ์ดีกว่า ไม่มีอะไรโซละสักอย่าง ขอโทษทุกคน ขอโทษ วันนี้ฉันคงเต้นพลาดไปหน่อย ไอ้พวกนี้ พวกแกไม่รู้อะไร ว่ามังฟ้าของฉันแบบนี้ได้อย่างไร เคียนเฟยเฟย ติดตามแล้ว ความฮอต 26 เคียนเฟยเฟย ติดตามแล้ว ความฮอต 7 เมียว เฟียนเฮยเฮย ติดตามแล้ว ความฮอต 4 ถ้าฉันมีเงินซื้อของรางวัล ก็ได้ให้เฟียนเฟียนของฉันมาฮอตอีกครั้ง เอ๊ะ ไลค์ ขอแสดงความยินดีกับคุณ เชียนเฟียน คุณคือควีนแห่งการไลฟ์ ใครกันนะ ทั้งมีรสนิยมที่ดีและทั้งรวยขนาดนี้ อิจฉา ถึงให้ของขวัญนางฟ้าของฉันจัดเต็มที่ขนาดนี้ เชียนเฟยเฟย ติดตามแล้ว ความฮอต 206,000 ฮะ ขอบคุณรางวัลที่คุณ เคียนเคียนหลิน มอบให้เป็นกำลังใจให้กับเฟยเฟยนะคะ กลายเป็นควีนไลฟ์ไปแล้ววันนี้ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย เคียนเคียนหลิน นี่มันชื่อเราในแอปนี่ไม่ใช่เหรอ ติง ข้อความใหม่ ยินดีผู้ใช้เคียนเคียนหลิน กลายเป็นสมาชิก VIP ของเฟยเฟยเฟย ของขวัญอั่งเปา คุณส่งมอบของขวัญสำเร็จ ชื่นชมไลฟ์ที่คุณชื่นชอบต่อไปนะ รายการจัดอันดับสมาชิก VIP ประจำเดือน อันดับ1เชียนเชียนหลิน รสนิยมเป็นเลิศหล่อรวยมหาศาลคนนี้ก็คือฉันนั่นเอง มาสเตอร์การ์ด ใช่แล้วรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน ฉันลืมดูสนิทเลย นี่หรือรางวัลทำให้ฉันมีของขวัญนั่นเหรอ นิ้วทอง ว้าว นิ้วทอง ข้อจำกัดในการใช้งานครั้งเดียว จำนวนเงินไม่จำกัดจำนวน แต่สามารถใช้ได้ในบนอินเทอร์เน็ตเท่านั้น รางวัลนิ้วทอง นิ้วบ้าอะไรวะ ทำให้รู้สึกตัวเองโคตรขาดทุนเลยวะ เฮ้ย ม่วง เอ๊ะ เธอคือนางฟ้าเฉียนเฟยเฟยนั่นเหรอ ซูเวียฉิง เฮ้ย เธอคือนางฟ้าไร้ เป็นเธอจริงๆนั่นเหรอ ขอขอบคุณเพจ Fanta แปลมังงะ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ